สอนรับจากพระเอกหนุ่มน้องใหม่ น้องปรามี่เพชรบ้านแพง น้องมานะเพชรบ้านแพง
เอาขอเสียงคนอีสานได้แล้ว พอสอมันก็เปลี่ยนหมุนเวียนเปลี่ยนไปหลายปีแต่ใจเรานี้มันยังเฝ้ารอคนเก่าถึงโทรศัพท์ก็ไม่บอกว่าใจมั่นใจสัญญาเปลี่ยนไปต่างกันแล้วน้ำตาความรักของตาใจ
แต่ว่าหัวใจ อยากให้รู้ไว้ ว่าในหัวใจไอ้ยังคงมา คำสัญญาที่มีต่อกันคือเก่าเท่านั้นไอ้ยังบ่ลืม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 
แต่ตอนนี้อึนซึมเมื่อเห็นน้องเธอกับ
ไปถ้าใจแทนทีคำเดียวตอนนี้ไม่ได้บอกต่อกันจากมานั้นจะก็มันต่อหาให้รักษาต่อแก่แทนไอไว้แก่ซ้อนวันคำแทนทีแม่ที่ดีที่หูเจ้ามาบอกต่อเจ้านั้นเปลี่ยนไป
ยืนร้องไห้แค่บอกมันเจ้าก็บอกว่าเลิกกันเรื่องสาว มันเจ็บอยู่เด้อมันจุกอยู่เด้อในหัวใจ นัดให้ไอ้มาเพื่อบอกมาสันบอกตามไปหักเจ้าไปให้ตายแต่สุดท้ายได้เพียงน้ำตา
คำสัญญาเป็นไม้ ที่บอกมีใครให้มันเสียเวลา ก็แค่จะรอถึงชาลาของหักละนา ที่มีเทนอมาช่วยกันซับน้ำตาแก้บางตอนที่ทีลาเข้ามา ปลอบใจยามท้อ ขอเสียงคนโสดนะคะ
พอสอสิหมุนเวียนเปลี่ยนคือพอสอสิหมุนเวียนเปลี่ยนคือไอ้จากที่เดือนเดินไปในทางเอาภาษาความหักเธอที่จะมีเอ่ยสิอวยใจออกแค่คืนนี้จะคงเจ็บความใจรักกับมันผ่านฟ้าผ่าแรงจันรักกับมันผ่านฟ้าผ่าแรงผ่าลงเพียงแค่แทงใจอาย แทงใจ อาย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจจาก FC พ่อวัดด้วยนะคะ
ผมจะต้องกำลังไว้ครับ
ผลสวนแล้วก็ แทนธนชัย
ความเป็นจริง นั้นเป็นสิ่งไม่ตายเรื่องของใจใครกันห้ามกันละรอรักก็บอกคิดถึงก็บอกคืออายเห็นบอกก็หลงกับเจ้าละน้องบอกเหตุต่อให้ใจสงสาร
ต่างใจอันตะวันส่องลายไปมาคอยทางใจที่เขาลับไปละคือใจสั่งมามีใจก็บอกไอ้ว่าสาโปรดน้องว่า รักมา
ฟ้อนไปแล้วกันกับช่วงนี้กันอะไรกันนะ หลงใจไอ้เธอมาใจก็โดนแล้วบ่หลงใจไอ้เธอมาใจก็โดนแล้วบ่บอกแต่เราทั้งบ่ฮักกับเจ้าไปเธอบอกแน่นังฮักไอ้บ้าก็บอกแน่นะสาวไปแต่งกันถ้าเอากันแต่งใจคือพอ
ยอมรับสาบานสารภาพหัวใจอย่ามัวแต่เก็บอาการไปคนดูกันร่วมอยู่ทุกวันอยากได้ยินว่ารักกันก็สั่งละวันร่วมกันสองเรา
ว้าวสารว่า ยายตาดนหลายมันคือใจสิขาดเจ้าของทั้งหัวใจบ่มีไฟได้เถื่อสำรองผู้เดียวแก่นแก่นคือน้องแต่เจ้ารับรองให้คำยืนยัน
อ้าว ฮักกันก็บอกกันได้ละ ฮักกันก็บอกกันได้ละ พอขาละเธอบอกแล้วไปเอาแต่ค่อยข้างหูก็ได้เดี๋ยวลาพี่สิรอบอกสานองบอกไอ้สานองบอกสานองบอกไอ้สานอง หัวใจมันรอแต่คำ นั้น
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ FC แฟนคลับ พี่น้องมาจากหลายหม่องหลายบ่อนแฟนๆกับเป็นกำลังใจกับพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพงสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ฝากภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ ฝากเชียร์ฝากสนับสนุน ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อของบอสโจ Jo1 เป็นกำลังใจให้กับหมอลำอีสานบ้านเฮา จากนี้ขอ FC ครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ขอ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนครับเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน คิดเงินขอให้เป็นเงินครับคิดทองขอให้เป็นทอง ขอให้เงินไหลนองทองไหลมา ใกล้ปีใหม่แล้วขอให้มีแต่สิ่งดีๆครับเข้ามาในชีวิตของ FC ทุกๆท่าน รวยเงินรวยทอง ประกอบธุรกิจการงานใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะครับ ร่ำรวยเงินทองกันทุกผู้ทุกท่าน อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเฮงเฮงรวยรวยมั่นคงกันทุกผู้ทุกคนครับ นาทีต้นจนถึงนาทีสุดท้ายของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับคืนนี้ คำพูดใด วาจาใดกิริยาใดที่ไม่เหมาะสม ขอกราบประทานอภัยแฟนๆมา ณ โอกาสนี้เด้อ ขอบคุณไปยังผู้หลักผู้ใหญ่ครับที่ให้โอกาสกับสถานที่ครับโดยเฉพาะพระเดชพระคุณแห่งความเมตตากรุณากับทีมงาน หลานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเดินทางเพื่อทำการแสดงสำหรับค่ำคืนนี้ บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกศิลปินครับค่ำคืนนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
มันยังเอาเงินไปซื้อลูกชิ้นกินดีกว่า โคตรเอาเว้ย